สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ววันนี้ วันนี้มีเรื่องมาแชร์หลายๆคนที่หนิงคิดว่าวันนี้หลายคนน่าจะคอยรอคอยเหมือนหนิง แล้ววันนี้มันก็มาถึงเนาะ วันนี้มันก็เป็นวันที่มาถึงพอสมควร วันนี้หนิงจะมาคุยเรื่องอะไร วันนี้หนิงจะไม่แชร์เรื่องฝอทั้งนั้น จะอดได้ สิอดได้บ่เนาะ สิอดได้บ่เนาะ อดบ่ได้ดอกเนาะ วันนี้หนิงจะมาแชร์ของการทำ วันนี้หนิงของวีซ่า เค วัน นะคะ วีซ่า เค วัน คืออะไร วีซ่า เค วัน ก็คือวีซ่าคู่หมั้นของอเมริกานะคะ เขาเรียกว่าวีซ่า เค วัน ซึ่งตอนนี้หนิงรอถึงขั้นตอนที่รอ เอ็น โอ เอส สอง อยู่นะคะ ซึ่งหลายๆคนที่ยื่นไปพร้อมหนิง แล้วก็ยังรอเหมือนหนิงอยู่นะคะ ก็ ก็น่าจะ น่าจะติดตาม น่า น่าจะรู้ว่ามันทรมานแค่ไหนในการที่เรารอคอยเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะ หนิงก็ หนิงนับแล้ว มันเข้าเดือน มันห้าเดือน มันห้าเดือนเข้าเดือนที่หก มันคือใกล้ที่จะได้ตาม step ของ Immigration ที่เขา เขา ที่เขากำหนดมาว่าไม่เกินหก อ่า เราจะได้ เอ็น โอ เอ็น โอ เอ สอง เนี่ย ตั้งแต่หกเดือนถึงเจ็ดเดือนขึ้นไปนะคะ เพราะนั้นหนิงก็เลย มีน้องคนหนึ่งที่ ที่เตือนหนิงนะคะ น้องไปอยู่ที่เท็กซัสแล้วเนาะ น้องก็เตือนหนิงมาว่า พี่ไปขอใบตำรวจได้นะคะ ไปขอใบโสดรอได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เพื่อแบบพอเราได้ เอ็น โอ เอ สอง แล้ว เราได้ case number แล้ว เราก็จะได้ส่งแพ็คสามได้เลยนะคะ ซึ่งหนิงก็ กระเตื้อง <laughs> เริ่มกระเตื้องที่จะไปทำตรงนั้น แต่หนิงอ่ะฉีดวัคซีนไว้แล้วนะคะ แล้วก็เหลือเข็มสุดท้ายเดือนหน้า เดือนพฤษภานะคะ เข็มสุดท้ายคือเข้าเข็มที่สามนะคะ เดือนหน้าก็ เป็นไปตามคาดนะคะ ก็คือได้ฉีดวัคซีนครบก่อนที่จะไป อเมริกาเนาะ แล้วก็วันนี้ไปทำอะไรบ้าง วันนี้ไปทำ อ่า ไปขอใบโสดค่ะ ขั้นตอนการหนิงจะมาพูดขั้นตอนการขอใบโสดกับขั้นตอนการทำ อ่า การทำ ใบ การ การขอใบตำรวจ ซึ่งวันนี้นะคะ หนิงตอนเช้านะคะ ขั้นตอนการขอใบโสดก่อนละกันนะคะ ใบโสดนะคะ เราต้องไปขอที่เขตที่เรามีชื่ออยู่ที่บ้านที่เรามี อ่า ทะเบียนบ้านอยู่นะคะ เอกสารที่เราเตรียมไปก็จะเป็นใบ เอกสารการ การขอใบโสดนะคะ ก็จะมีหนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน พร้อมตัวจริงทั้งบัตรประชาชนทั้ง อ่า ทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็ ต่อจากนั้นก็จะ อ่า ทะเบียนประชาชน ตอนนั้นก็จะเป็นพยานสองคนนะคะ คนที่ใกล้ชิดคุณ คนที่รู้เบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังของคุณ หรือจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้นะคะ ก็ไม่ต้องรู้ลึกมากละ <laughs> ธรรมดาก็พอเนาะก็คือได้ก็ได้นะคะเขาก็หยวนนะเขตเขาก็ไม่ได้มานั่งสติ๊กว่าโอ้ยจะต้องเป็นญาติพี่น้องจะต้องรู้ทุกสิ่งอย่างเขาก็ไม่ได้ทักซักถามอะไรบ้างอะไรมากนะคะเขาก็จะถามทั่วๆไปเนาะ แล้วก็คนที่เป็นพยานก็จะต้องมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนเหมือนกันนะคะก็เตรียมตัวจริงไปด้วยก็ได้ถ้าถ้ามันไม่ชัดเจนเจ้าหน้าที่อาจจะขอดูนะคะแต่แต่วันนี้ก็ไม่ได้ขอดูนะคะก็มีแค่สำเนาทะเบียนบ้านเป็นสำเนาค่ะให้ไปเนาะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะคนที่เป็นเมหลักเจ้าหน้าที่ก็จะพิมพ์ข้อมูลให้คุณให้พยานทั้งสองคนเซ็นก่อนนะคะ หลังจากเซ็นเสร็จแล้วพยานสามารถกลับได้เลยนะคะส่วนตัวหนิงหนิงต้องไปคัดเขาเรียกคัด คัดประวัติของเราเนี่ยค่ะในเขตนะคะเขาก็จะส่งเข้าไปนะคะส่งเข้าให้เราอ่ะเขาก็จะเขียนนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะเขียนแล้วก็ส่งให้เราไปขอใบประวัติจากฝ่ายทะเบียนที่เราไปทำนี่เราไปทำในฝ่ายของฝ่ายปกครองนะคะเราไปขอใบโสดจากฝ่ายปกครองเราไม่ได้ไปขอใบแต่เวลาเราขอประวัติการประวัติของเราเนี่ย เราจะไปขอที่ฝ่ายทะเบียนเขาก็จะให้เราไปขอที่ฝ่ายทะเบียนพอเราขอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเอาเอกสารที่ฝ่ายทะเบียนปริ้นให้เราเนี่ยค่ะ เอามาไว้เอามาให้ฝ่ายปกครองที่เจ้าหน้าที่ที่ท่านท่านเป็นคนทำอยู่นะคะท่านก็จะแบบ เขียนให้เราสอบปากสอบถามสอบถามเรานิดๆหน่อยๆว่าเราจะเอาไปทำอะไรเราจะ ไปทำไม อะไรยังไงนะคะส่วนวันนี้เขาถามหนิงว่าหนิงเคยแต่งงานไหมซึ่งหนิงก็งงเฮ้ยเคยแต่งงานกับคนไทยหรือคนต่างชาติอะไรเงี้ย แต่จะจะอยู่ว่าเคยแต่งงานกับคนไทยสิบอกอ๋อถ้าเคยแต่งงานกับคนไทยเคยแต่งค่ะเคยจดทะเบียนด้วยเนาะเคยจดทะเบียนด้วยเนาะก็เลย เขาก็จะเขียนประวัติลงไปเนาะเราก็ตามนั้นนะคะทีนี้ขั้นตอนหลังจากนั้นปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็จะปริ้นเอกสารมาให้เราดูแล้วเราพยายามนะคะดูชื่อของเราให้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวหนิงโชว์เนาะนะคะใบโสดนะคะใบโสดหนิงมีหนิงมีหนิงมี เตรียมพร้อมแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมถ่ายเอกสารไว้ด้วยนะคะเอกสารไว้หนึ่งแผ่น เอา ใบโสดไปไหนนะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงมันเยอะอ่าได้มันแล้วเจอแล้วตัวจริงนะคะตัวจริงเราต้องเก็บไว้ เนี่ยค่ะจะเป็นใบโสดนะคะใบโสดของหนิงเนาะ เรียบร้อยขั้นตอนกับเจ้าหน้าที่เขตก็จะบอกเรียบร้อยแล้วก็ใบนี้จะมีอายุอยู่หกเดือนนะคะหกเดือนนับจากวันที่ออก นับจากวันที่ออกนะคะก็จะมีอายุการใช้งานอยู่ที่หกเดือนแต่หนิงทำมาตอนนี้น่าจะอยู่ในเกณฑ์ปกติ ปกติคืออะไร ก็คือมันได้อยู่แล้วค่ะหกเดือนภายในหกเดือนมันโอเคเนาะมันก็น่าจะโอเคแล้วแหละมันน่าจะได้ครบ ก็ได้วีซ่าใบนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้ว ใบนี้เราจะไปใช้ทำอะไร หลังจากเราได้ใบโสดเรียบร้อยแล้วหนิงก็ถือใบโสดเนี้ยค่ะ เข้าไปที่กรมตำรวจนะคะกรมตำรวจสำนักงานใหญ่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะต้องไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อ ไป เอาประวัติสอบใบประวัติความเขาเรียกว่าใบรับรองความประพฤติของเราที่เราอาศัยอยู่ในเมืองไทยเนี่ย บางคนก็บอกว่าจะเป็นยุ่งยากแล้วแต่งงานเนี่ย เออหนิงก็ว่ามันยุ่งยากแต่เขาก็ต้องทำเพราะมันเป็นมันเป็นกฎระเบียบของเขาเนาะหนิงก็เลยมาแชร์เผื่อบางคนอาจจะแบบได้เอาไปแนวทางจะเอาไปทำยังไงเราจะต้องทำอะไรก่อนหน้าหลังทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องไปขอใบโสดก่อนที่คุณจะไปขอใบตำรวจได้เพราะเอกสารยื่นขอใบรับรองความประพฤติที่สถานีอ่าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติคือ หนึ่ง ใบ เอ็น โอ เอ สอง หรือ เอ็น โอ เอ หนึ่ง ก็ได้หนิงวันนี้หนิงเอา เอ็น โอ เอ หนึ่ง ไปนะคะแล้วก็ ใครมี เอ็น โอ เอ สอง เอาไปก็ได้แต่หนิงอะเอา เอ็น โอ เอ หนึ่ง ไปเพราะหนิงนับเดือนแล้วมันน่าจะได้อยู่ประมาณไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าซึ่งหนิงดูอ่านในในเคส คนที่เขายื่น October คือยื่นเดือนตุลาเนี่ยเขาได้แล้วเพราะฉะนั้นหนิงเดือนยื่นเดือนพฤศจิกาหนิงน่าจะได้เดือนหน้าก็เลยไปขอเพราะใบตำรวจเนี่ย ใช้เวลานานมาก นะคะก็คือวันนี้ที่หนิงได้นั่งฟังนะคะที่หนิงถามเจ้าหน้าที่ก็คือว่าเขาบอกหนิงว่า ถ้าเราปกติใช้เวลาสี่สิบห้าวันนะคะ หนิงจะได้อ่าใบรับรองความประพฤติเมื่อวัน วันที่สามสิบเอ็ดเดือนพฤษภาคม นะ คิดดูเดือนกว่าเดือนครึ่งวันนี้วันที่สิบแปดถูกปะ เขาใช้เวลานานพอสมควรซึ่งหนิงก็คำนวณแล้วโอเคมันตรงกับที่หนิงจะต้องได้ case number พอดีพอหลังจากหนิงได้ใบรับรองความประพฤติเสร็จปุ๊บเสียไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้เป็นค่าธรรมเนียมปกตินะ แต่ถ้าต้องการเร็วกว่านั้นคุณก็ที่หนิงถามที่หนิงถามวันนี้นะที่หนิงถามถ้าเราต้องการเร็วเร็วคือสองอาทิตย์ ก็ ต้องจ่ายไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าเราต้องการด่วนเราเสีย หนึ่งพันห้าร้อย นะคะหรืออาจจะขอด่วนกว่านั้นก็อยู่ที่คุณตกลงกันนะคะ ทีนี้หลังจากที่เรา ยื่นเตรียมเอกสารอ่ะมาถามเอาดูเอกสารก่อนเอกสารในการยื่นใบรับขอรับรองความประพฤตินะคะพอเข้าไปถึง ตำตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติหนิงก็เข้าไปถามตรงที่เป็นป้อมมาค่ะว่าจะเข้าไปขอใบรับรองความประพฤติที่ไหนคะเขาก็บอกว่าให้เดินตรงไปที่อาคารหกนะคะอยู่ทางซ้ายมือตึกที่หกซ้ายมือนะคะเข้าไปเลยชั้นหนึ่งเปิดประตูเข้าไปได้เลยนะคะหนิงก็เดินเข้าไปแล้วก็ชั้นหกไปเจอเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ friendly มากน่ารักมากค่ะเจ้าหน้าที่ก็จะคุณตำรวจทั้งหลายเจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกว่ามาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็บอกว่ามาขอใบรับรองความประพฤติค่ะเขาบอกเอานั่งเลยนั่งเลยเอาเอกสารออกมาเนาะ หนิงก็เตรียมเอกสารที่มีก็คือหนึ่งใบ เอ็น โอ เอ หนึ่ง สอง หนังสือรับรองความประพฤติเออไม่ใช่อ่าสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน สำเนาพาสหน้าพาสปอร์ต ใบเปลี่ยนชื่อที่คุณมีนะคะใบเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนนามสกุลนะคะที่มี แล้วก็ที่สำคัญใบหย่าค่ะหนิงเอาไปด้วยวันนี้เอาใบหย่าไปด้วยเพราะเราเคยหย่าใช่ไหมคะเราก็เอาใบหย่าไปเนาะ แล้ว อ่าแล้วใบรับรองโสดถ่ายที่ที่เราถ่ายสำเนาไปอันนี้สำคัญนะคะ แปดเก้าอย่างของหนิงมันเก้าใบเพราะว่าหนิงมีใบเปลี่ยนชื่อกับใบเปลี่ยนนามสกุลด้วยเนาะเพราะหนิงหย่าหนิงก็เลยเปลี่ยนทั้งชื่อทั้งนามสกุลเนาะอ่ะชื่อเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่าเขาเขียนตัวประตักของหนิงมันต้องเป็นตอประตักแต่เขาเขียนดอชดามันผิด มันผิดมันแล้วก็คือต้องต้องเปลี่ยนเพราะชื่อหนิงมันชื่อปฏิไงเนาะโอเคก็ มีอยู่ประมาณ แปดเก้า อย่างของหนิงสั่งส่วนบางคนบอกว่าอุ้ยแต่ฉันได้ เอ็น โอ เอ สอง แล้วก็เอา N เอ็น โอ เอ สอง อ่ะไปยื่นแต่ถ้าคุณอยากได้เร็วนะคะคุณก็เสีย หนึ่งพันห้าร้อย อย่างที่บอกถ้าคุณอยากได้ตามปกติตามเดือนเลยเสียแค่ร้อยเดียวก็คือสี่สิบห้าวันคุณก็รอรออีกสี่สิบห้าวันนะถึงจะไปส่งส่งแพ็คสามได้หนิงก็แต่หนิงหนิงต้องการด่วนหนิงอยากได้เร็วหนิงอยากได้สัมภาษณ์ไวหนิงก็เลยต้อง ยื่นไว้ก่อนพอมาปุ๊บเอก case case number มาหนิงอยากจะส่งแพ็คสามเลยนะคะหนิงก็เลยรีบนะคะตรงนี้เอกสารอย่างอื่นหนิงก็พยายามเตรียมเรื่องหลังอ่ะเอาพูดเรื่องการใบตำรวจก่อนพอหลังจากที่เรายื่นเอกสารที่โต๊ะหนึ่งเสร็จแล้วนะคะเอกเจ้าหน้าที่ก็จะให้ใบให้เรามากรอกนะคะใบมากรอกความประวัติว่าเราต้องการเราชื่ออะไร เราต้องการขอใบรับรองความประพฤติไปทำอะไรนะคะแล้วก็วันเดือนปีเกิดเราก็คือกรอกตามรายละเอียดที่เขากรอกเลยค่ะแล้วก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะคะอันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะมีนะคะเจ้าหน้าที่บริการดีมากหลังจากที่กรอกข้อมูลเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะพิมพ์ลายนิ้วมือเสร็จแล้วปุ๊บก็จะไปถ่ายรูปนะคะพอหลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วปุ๊บก็กลับเข้ามาที่โต๊ะหนึ่งเหมือนเดิมโต๊ะหนึ่งเขาก็จะ รวบรวมเอกสารนะคะจัดชุดให้เราเซ็นนะคะเซ็นสำเนาลำสำเนาถูกต้องเซ็นชื่อทุกใบที่มันเป็นสำเนาแล้วก็รับรองสำเนาถูกต้องด้วยอ๋อลืมไปอีกอย่างหนึ่งสำคัญอย่างมากก็คือ สำเนาพาสปอร์ตคุณสามีนะคะคุณแฟนนะคะคุณแฟนที่อยู่โน่นให้เขาสแกนมาให้นะคะให้เขาสแกนแล้วตัวลายเซ็นของผู้ชายจะต้องเป็นสีน้ำเงินพระเจ้าช่วยกล้วยทอด วันนี้หนิงก็บอกแฟนสองรอบว่า คิดดูเขาจะเอาใบที่เป็นสีน้ำเงินให้เธอส่งมาใหม่แล้วก็ให้เขาเซ็นเป็นสีน้ำเงินแฟนบอกว่าฉันไม่มีปากกาน้ำเงินฉันมีแต่ปากกาดำดูหนิงก็เลยว่าโอเคโอเคงั้นส่งมาก่อนแล้วหนิงก็ไปปริ้นสีเอานะให้มันออกแบบให้มันออกแบบน้ำเงินน้ำเงินนิดๆนะดูสิ อยากจะให้ดูตัวอย่างจังเลยอ่ะเครียดนะคะก็จะปริ้นปริ้นเป็นแบบเนี้ยอ่าหนิงก็ปริ้นไปเป็นปริ้นแบบนี้เอานะคะ ตึงๆให้ดูก็จะเป็นลายเซ็นตัวนี้คือสำคัญเขาจะให้เป็นสีน้ำเงินมันก็ไม่น้ำเงินหรอกแต่มันก็จะออกดำๆนิดนึงแต่หนิงปริ้นสีมันก็เลยจะเป็นสีแบบนี้ให้มันเป็นสีถ้าเราเป็นปริ้นขาวดำปุ๊บนี่มันจะดำมืดไปหมดแล้ว เนาะนั่นแหละมันจะเอาแบบนั้นดูสิแฟนหนิงก็ อดตลับขับตะนอนนะคะเที่ยงคืนก่อนนางจะได้นอนหนิงไปถึงโน่นเที่ยงนะคะนางก็ได้นอนนางก็ถึงได้นอนหนิงทำเอกสารโอเคฉันยื่นเอกสารได้แล้วแล้วก็เข้าโอเคแล้วเนาะนางก็ได้นอนเมื่อเช้าน่าสงสารนางมากเลยนางเพิ่งตื่นนางส่ง message มาเนาะโอเค หลังจากตรงนี้ไปเสร็จปุ๊บถ่ายลงถ่ายรูปเลยเสร็จปุ๊บก็ไปเสียเงินเนี่ยแหละค่ะก็คือไปเสียเงินเขาก็จะมีอ่ามี ใบเสร็จให้เรานะคะใบเสร็จหนึ่งร้อยบาทวันนี้หนิงเสียหนึ่งร้อยบาทเพราะหนิงไม่รีบเนาะ อ่า คนอาจจะสงสัยว่าเอา เอ็น โอ เอ็น หนึ่งไปขอได้ด้วยหรือได้นะคะได้แต่เราต้องกำหนดวันให้ดีต้องให้มันใกล้ๆแล้วค่อยเอาไปขอนะคะไม่เพราะว่าถ้าเราไปขอตั้งแต่เราได้ครั้งแรกเลยอะอายุการใช้งานมันแค่หกเดือนคุณจะเสียฟรีนะคะก็ เอานับเดือนใกล้ๆเหมือนหนิงเนี่ยเราค่อยเอาไปขอนะคะ ให้มันเหลือสักเดือนหนึ่งอะเพราะมันจะต้องรอ case number อีกหนึ่งเดือนถูกไหมคะก็ถึงจะส่งแพ็กสามได้อาจจะเร็วกว่าหรือไม่แน่แต่หนิงคิดว่าเขาอยู่บอกว่าอยู่ไม่เกินหนึ่งเดือนเนาะก็รอนะคะก็ทำหนิงไปทำไปก่อนแล้วหลังจากนั้นปุ๊บ ต่อไปนับจากนี้ไปหนิงก็จะต้องไปทำไอ้นี่หนิงก็จะต้องไปทำอ่า เอกสารความสัมพันธ์ของหนิงมีอะไรเอกสารความสัมพันธ์ที่หนิงเตรียมรอเตรียมก็จะมีพวก ticket อ่าตั๋วเครื่องบินที่เราไปไหนมาไหนกันด้วยกันนะคะไปเที่ยวกันไปโน่นไปนี่กันหรือแฟนเรามาหาเราที่กรุงเทพใช่ไหมคะหรือที่เมืองไทยเราก็ต้องมีตั๋วเครื่องบินเขาใช่ไหมคะให้เขาปริ้นมาให้นะคะให้เขาส่งเมลให้เราปริ้นเองก็ได้แล้วก็อย่างที่หนิงก็จะปริ้นเองแล้วก็หนิงไปโน่นไปไหนกับเขานะคะไปโน่นไปไปไหนด้วยกันอะไรเงี้ยหนิงก็จะปริ้นตั๋วเครื่องบินไว้แล้วก็โรงแรมที่เราพักด้วยกันนะคะแล้วก็ปริ้นปริ้นไว้นะคะใบเสร็จเก็บไว้นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรเขาเรียกอะไรเอกสารความสัมพันธ์รูปห้องรูปภาพอะไรของคุณมีการชงการแชทนั่นแหละ เดี๋ยวไอตอนขั้นเตรียขั้นตอนการเตรียมเอกสารตัวนี้เดี๋ยวหนิงจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะจะได้ไปทีละ step ทีละ step เนาะโอเควันนี้หนิงจะมาแชร์เท่านี้แล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้หนิงด้วยเพราะว่าการทำวีซ่า เค วัน ถ้าเราติดตามบางทีอาจจะยุ่งยากนิดนึงเนาะเป็นการอัปเดตกันทีละ step นะคะ ก็จะมีหลายๆสาวที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องวีซ่า เค วัน นะคะก็ของอเมริกานะคะก็ติดตามหนิงได้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามคนที่อยากเรียนภาษาเขียนโปรไฟล์หรือหนังสือติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ สองห้าหนึ่งห้า เอ็น ไอ เอ็น จี นะคะ คนที่เข้า Facebook ก็คือสอนแชทหาหนุ่มชาวต่างชาติ นะคะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย